โอเค ได้ค่ะ บอสมา
แต้ม
ตกใจ
โอ๊ย
ตกใจ
อหย่างไม่ใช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 ่ว้าย
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ ไม่ไม่
โอ๊ยเอามา เอามาได้แล้วได้แล้ว
ไม่ไม่
อหย่างนี่
ลูกใครนี่
แล้วหนูต้องทำได้ยังไง
ตกใจสิ
แล้วทำไมล่ะ
ไม่ได้น้องซีนนี้น้องมีสองอารมณ์เมื่อกี้ยิ้มตลอดเลย
อ๋อ
ยิ้มยาวเลย เอาใหม่ เอาเป็นตกใจ ตกใจก่อนไม่ไม่
ตกใจก่อน พอพอรู้แล้วก็สินะก็รู้แล้วไงสินะแดม
ชุดกระชากหยุดบอสอย่าไม่หยุดจ้าไม่หยุดกับเอามา
ยัง
เอามาปล่อยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเชิดสแตมเชิดเลยเชิด
รูปไผ่นี่แดม
เชิดเลยเชิดบอสตอบบอสตอบไม่สนใจ
แดม รูปไผ่นี่แดม
อย่ามายุ่ง
ที่ตัวตอบ
เคนอีก
แดม
เขย่าตัวหน่อย บอสเขย่าตัวเขย่าแขนนางเขย่าแขนนะไม่บอสไหวแล้วถอดถอดผ้ากันเปื้อนถอดออกผ้ากันเปื้อนออกโอ๊ยหงุดหงิดกว่านี้หงุดหงิด
รูปไผ่ แดม ปล่อยอย่าลืมปล่อยผ่าท่านท่านยนอย่าลืมปล่อยผ่า
คัดคัดขอใหม่ ขอเข้าชัวร์กว่านี้
เข้าไม่เจอ
เมื่อกี้แบบ
โฟกัสไม่เข้า
แดมโอเค
โฟกัสเข้า
มันไม่ มันไม่ขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวพยายามจิ้มให้
มันบ่ศูนย์
ขึ้นนะ
บ่ต้องมัดคักอะไรไหม
มันต้องขึ้นแน่อารมณ์อารมณ์อารมณ์ผู้หญิง
โอเคงั้นหนูหนูจะไม่มัด
รีบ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 เรื่อยๆ
เอ๋มาเจอ
ไม่เพราะว่าเริ่มสีสีสีแบบว่าทำเสาสีสีสีแล้วก็สู้ขึ้นแล้วกัน
เออฉากอะไรกัน
บอสส่งให้นางหน่อยแบบ
โอเค
ขยันไป ยิ้มยิ้มยิ้ม
แอม
ปะเฮ้ย
โอ้ยอหย่างนี้
เอามาเอามาเอามาบอได้แล้วเอาให้เขาเลยให้เขาเลยเอ้ย
อหย่างเอามาเอามา
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
รูปไปนี่
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด
ศูนย์
แอมรูปไปนี่คือบอก
กันยังว่าบอลู
บอกมารูปไป
บอลลูกอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งหลายโอ๊ย
ไหนดิผู้ชายคนไหนเอา
โอ้ย
บออยู่แล้ว
โยนโทรศัพท์ไป
สาวสาวนี่อย่างเนี่ยแบบทำไมทำอย่างนี้ทำไม
หยุมหัวตัวเองหยุมหัวตัวเอง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้แบบโอ๊ย
แบบที่สุด
ที่การเจอที่
อ๋อตอนตอน
หลอกฟิล์ม
อ๋อมันมัน
ตอนตอน
ลอกฟิล์มออกก็ได้นะคะเพราะว่าหนูจะไปเปลี่ยนใหม่
มันตรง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 ไม่ตรงตรง ตรงตรงไม่เป็นไร ตรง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 ไม่ไม่เห็นตรงตรงตรงได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่บิดบิดเอาบิดเอา
ผมว่าตัว
ไหนไหนอ๋อได้อยู่นี่เห็นหมด
เอ่อ
โอ้ยชัดแจ๋วชัดเจน
สีลุงเขียว
ชอบเลยไหมล่ะ
เอาออกเลยก็ได้
แม่เป็นไงบ้า
ไม่มันมันมันที่มันเป็นที่จออยู่แล้ว
ง
จะตายแล้วครับแม่สุด
ได้ชัด
ชัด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 
ได้ได้
ผู้ใดนี่
เออ
บอลลูกกยังว่าบอลลู
สัก
แอม
บอลลู
คือ
กูได้
หยิบ
พ่อเองสิ
นี่
ไปเลย
อย่ามายุ่ง
ไป อันนั้นไป ขอขอจังหวะเดียวเลย
จับปุ๊บ
จับปุ๊บแล้วก็ใหม่
แล้วเดินเดินออกไปนู่นก่อนนะอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งอะไรเดินจริงให้
เดินเดินจริงเดินเดินหลุดไปเลย
มันเห็นตีนมันเห็นตีน
เดินออกไปนู่นเลยมันเห็นเท้า
เดินเลี้ยวซ้าย
เขาละมันเห็นเท้าคุณละมันเห็นตีนมัน
แต้มผู้ใดนี่
อีหยังนี่บ่รู้
คือเป็นคนจังซี่
บ่รู้
อันนี้คืออะไร
ออกมาผู้ใด
บ่รู้อย่ามายุ่ง
ไปเลยเอาเลยยิกจังหวะเดียวบึ๊บบึ๊บรถไปหนีอีบ้าไป
ไผ
ตัด
ตื่มตายอยู่หนาล่าง
อยู่ไหม and action
ปิดทางเดินออกมา เดินออกมา เดินออกมา เชิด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 จะไปแบบเชิดเชิดรับเงินสักหน่อย
แจมจะไปใช้น่ะ
เอาเงินจ้านับนิดนึงนะมีใบอย่างนี้
แจม
เอาไปหมดเลยเอาไปหมดเลย
แจ
ยัดใส่กระเป๋ายัดใส่กระเป๋า
แจมไปยังนะไปยังนะไปแจม
ไปเลย คุณมอไซค์
มอไซค์แล้ว
ไปแล้วบึ๊บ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 ออกถนนใหญ่แล้ว ออกถนนใหญ่ไปแล้วคุณน่ะ ตามตายอยู่กลางถนนแล้ว
เขาสิเอามอเตอร์ไซค์ของก็รถใหญ่เลยมันแบบอยู่หลัง
โอ้ยเวป้านี่ ใช่ไหม สมบูรณ์แล้ว เวียนหาแป๊บซี่มากิน
แจม
เบิ้งเงินไอ้เบิ้งเงินนะ
แจมจะไปใช้นั่นเอาแจมอย่าเอาไปไอ้จะไปซื้อของอยู่
เดี๋ยวน้ำรถเดี๋ยวน้ำรถเอาออกไปแล้วไปถนนใหญ่ไปถนนใหญ่
ตัด มารับมอไซค์เลย เราก็รับลง
โอเค โอเค
โอเค ได้แล้วครับ เอาแล้ว ซื้อซื้อซื้อ
กล้องแล้ว
ซื้อแล้ว.